รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลุยถูกทางสัมภาษณ์คุณขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตร ที่พูดถึงเรื่องของจิตใจของตนเองและเอาหลักธรรมะเข้ามา เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจได้ง่ายทีเดียว มันมีคำที่เป็นคำสำคัญในตอนนี้ก็คือวัคซีนใจ เป็นเรื่องของความไม่แน่นอน เป็นเรื่องของลูกดอกที่หนึ่งลูกดอกที่สอง สติ แล้วก็ปัญญา ลองฟังดูนะคะว่าจะใช้ในการที่จะ นำไปคุยต่อนำไปสร้างสถานการณ์ เพื่อจะสอนลูกในเรื่องของการมีสติ การตอบสนองที่ถูกต้องอย่างไร
ภูมิคุ้มกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือจริงๆแล้วคือธรรมะนะฮะซึ่งบอกแล้วอย่าเพิ่งวิ่งหนีหายไปไหนธรรมะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะจริงๆแล้วธรรมะมันก็คือเครื่องค้ำยันเพราะมาจากคำว่าดัม DHAM เนี่ยแปลว่าเครื่องค้ำยันนะฮะภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยนะครับ ซึ่งหลายคนไม่ทราบนะฮะคืออยากจะบอกว่าเรามักจะพาลูกไปฉีดวัคซีนตอนเด็กๆถูกไหมฮะการพิษสุนัขบ้าการบาดทะยักอะไรแล้วแต่เราลืมพาลูกไปฉีดวัคซีนใจ กันความทุกข์ซึ่งคำว่ากันความทุกข์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าลูกจะไม่มีทุกข์เลยนะมันเป็นไปได้อย่างรุนแรงฮะคือการที่จะอยู่ไปทั้งชีวิตโดยไม่ทุกข์แต่สิ่งที่เป็นไปได้คือทุกข์แล้วหายเร็ว และทุกข์แล้วไม่ทุกข์จนเกินไปนะครับความทุกข์จนเกินไปเกิดจากใจของเราเองอย่างเช่นสมมุติว่ามีอะไรมากระทบผมตอนนี้มีคนด่าผมหรือว่ามีผมเดินไปเตะเก้าอี้ณโมเมนต์นั้นมันต้องทุกข์เพราะมันทุกข์ละแต่ว่าทางพุทธเนี่ยเขาเรียกว่าลูกดอกแรกกับลูกดอกสองลูกดอกแรกคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นณขณะนั้นลูกดอกสองคือความคิดของเราเอง การที่เราสอนลูกว่าความคิดของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำร้ายเราได้สอนให้เขารู้ใจตัวเองสอนให้เขาเห็นว่าความคิดเป็นอนิจจังอนิจจังก็คือความไม่แน่นอนนะครับทุกอย่างมาต้องผ่านไปความสุขไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดความทุกข์ก็เช่นกันเหมือนกับความจริงที่ว่าต่อให้เรายืนแล้วก็เราทำมือไว้อย่างเงี้ยฮะตอนนี้เราอาจจะไม่เมื่อยแต่สักพักเราเริ่มจะเมื่อยแล้วมือมันจะสั่นนะครับไม่มีอะไรที่สามารถคงที่คงเดิมอยู่ได้ตลอดรวมทั้งความสุขและความทุกข์ถ้าลูกรู้ความจริงข้อนี้มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหนือสุขทุกข์ครับคือความสงบถ้าลูกมีความสงบเขาจะสามารถกลับมาอยู่ความสงบได้เสมอไม่ว่าจะเจออะไรในชีวิต
สิ่งนั้นใช่ไหมคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการ คือให้ลูกมีสติและมีหลักคิดในเรื่องที่ดี พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง